ดีครับตีครับคุยได้เลยครับ
ฮัลโหล สวัสดี สวัสดีค่ะ อยากจะถามเรื่องเรื่องซื้อเงินก่อนค่ะ
สนใจอยากฝากขายหรือว่าสนใจอยากซื้อครับ
อยากขายค่ะ
อยากฝากขายครับ อยากฝากขายง่ายๆนะครับ
ค่ะค่ะ
ส่งมาที่
ค่ะ
Facebook มานพแซ่ล้อครับ ส่งภาพมาใต้คลิปของมานพแซ่ล้อนะครับ จะมีคนเห็นอยู่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
สี่แสนเจ็ดหมื่น คนครับ จะมีคนเห็นโพสต์เนี่ย สี่แสนเจ็ดหมื่น คนครับ ทำอะไรแบบเปิดเผยคือไม่ต้องแอบกันเลยนะครับ เราสามารถโชว์ของให้กับคนไทยดูได้เลย แล้วก็เวลาฝากขายจะมีกลุ่มขายได้กับกลุ่มที่ขายไม่ได้ครับ
อ๋อค่ะค่ะ
กลุ่มที่ขายได้คือกลุ่มคนที่เขาขายราคาที่คนทั่วไปซื้อได้ครับ เช่นถ้าขายหลักร้อยนะครับ ก็จะมีคนสนใจ แต่ถ้าเราประกาศนะครับ เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ เขาก็จะปัดทิ้งไปก็คือเขาจะไม่สนใจอะครับ
อ๋อ
สนใจฝากขายไหมครับ
สนใจแต่ถ้าจะซื้อต้องทำบัตรอ่าบัตรอะไรนะ
ไอ้พวกทำบัตรหรือว่าขอเงินก่อนคือโจรครับ ไอ้พวกขอไอ้ไอ้เงินก่อนอะอะไรก็แล้วแต่นะครับ คนไทยทั้งประเทศฟังพร้อมกันดังนี้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดใครขอเงินเพื่อนๆก่อนแม้กระทั่งบาทเดียวนะครับ พวกนั้นคือโจรครับ เข้าใจไหมครับ
ค่ะค่ะอ่า
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดใครขอเงินก่อนพวกนั้นคือโจรเราบอกคนข้างบ้านไปเลยว่าเฮ้ยของพวกนี้ถ้าเขาอยากซื้อเขาก็ต้องจ่ายตังค์ให้เราก่อนนะครับ
มีคนหนึ่งเขาเขาว่าถ้าจะขายต้องต้องทำแบบรับซื้อก่อน
พวกนั้นคือโจรครับ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะอ๋อ
เข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าอยากฝากขายนะครับ ง่ายๆเลยครับ ส่งภาพมานะครับ ที่ Facebook มานพแซ่ล้อครับ ส่งภาพมานะครับ ที่ Facebook มานพแซ่ล้อครับ และอย่าไปโอนเงินให้พวกโจรก่อนนะครับ
ค่ะ
รออยู่นะครับส่ง
โซ โซในไลหรือโซในในอะไรคะ
ใน Facebook ครับ
ในเฟซบุ๊ก
Facebook มานพแซ่ล้อครับ
โอเคโอเคโอเคค่ะ
ได้ครับ เพราะฉะนั้นห้ามโอนก่อนนะครับ ใครโอนก่อนพวกนั้นคือโจรครับ
อ๋อต้องไม่ต้องทำใบรับซื้อ
พวกนั้นคือโจรพวกนั้นคือโจรครับ
อย่างนั้น
เพื่อนๆ พวกนั้นคือโจรเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ อยากขายได้ก็ขายให้ถูก แต่ถ้าขายแพงก็ไม่มีคนซื้อครับ
อ๋อถ้าถ้าจะขายต้องต้องทำยังไงคะ